นั้นแบบตอนนั้นเราแบบ ตอนนั้นเราดูสหรัฐเราไปสหรัฐเราก็เกิดเราก็เห็นภูเขาไฟระเบิดแบบแรงมาก แรงแบบ มันเหมือนคนต่อยกันนะมันเหมือนรุนแรง มันระเบิดแบบไหน มันระเบิดแบบตุ้มกันโกโกขันเลยระเบิดสู่ภายนอกเลยที่สหรัฐอเมริกา ไม่ใช่ที่ประเทศไทยนะสหรัฐนี่ ดู ระเบิด ตายเลย ที่สหรัฐปลุกปักปงภูเขาไฟทะลุเลย แล้วกูน่ากลัวถ้ากูไปแล้วกูระเบิดตาย กูจะจุดประเทียนประทัด กูว่าไม่ใช่เป็นเรื่องแน่สัตว์วันนี้มึงแบบ มึงเดี๋ยวสัตว์ มึงพูดกู ภูเขาไฟปกป้องภูเขาไฟมึงเคยดูมั้งไหม นี่คือแบบ อีจบคลิปไอ้อันนี้นะ ไอ้สัตว์เอ้ยมาดูคลิปมัน ว่าตั้ง300กว่าคนที่มาดูคลิปกู อ่ะ มา14 นาทีแล้วกูจบคลิปมันแล้ว เอ้ยคลิปมัน กดไลค์มันทั้งห้องตายอ่ะสัตว์ ไม่มีใครกดติดตาม เฮ้ย แบบดี อับตรงภูเขาไฟ มันระเบิดแบบไหนอ่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่าเวลาภูเขาปองภูเขาไฟระเบิดแค่ไหนกูก็ไม่กลัวยัดแม่ม ระเบิดเวลาระเบิดที่คอนเสิร์ตของกูกูไม่แบบมันหมูมืออุกกาบาตจะชนถ้าอุกกาบาตชนกับระเบิดภูเขาไฟแล้วคือระเบิดเลย นี่คือโลกของเราคือน่ากลัวแบบ กูน่ากลัวมากมันเป็นคลิปมันนี้จบกูเหรอเนี่ยสัตว์ พ่องตายสัตว์ พ่องตายแม่งตายพ่องตายสัตว์ พ่องตายสัตว์อีอ่ะ อีจบคลิปมันมานี่สัตว์ นะครับนี่คือคลิปภาค2ไม่ใช่ภาค12เอ้ยภาค13ครับภาค12ในภาครวมเป็นภาค12ไปด้วยเล็กนี่คือภาค2จุด โภาค2จุดภาค2ตอนจบครับ ภาค2ตอนจบ คือภาคนี้มันเป็นภาคที่แบบภาค14 นาทีของภาค2นี่อันนี้คือภาคที่2จบเลย เมื่อแบบคือจบแล้วจบไปเลยครับ จบไปเลยคุณผู้ชม คือสามารถจบ รายการไหนผมไม่จบ เราก็ ลากันเลย เราก็ลากันในภาคนี้ เราก็ลากันในภาคนี้ สวัสดีครับ เราก็ลากันในภาคนี้สวัสดีครับ